สวัสดีครับ 105 วันในสงครามยูเครน สภาพของยูเครนที่เราเห็นพังราบ อันนี้เป็นเฉพาะจุดบางพื้นที่ ไม่ใช่ว่าทั้งประเทศของยูเครนเนี่ยพังทั้งหมดแบบนั้น ส่วนมากไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ที่แอดมินพูดแบบนี้อยากให้ผู้ชมได้เข้าใจ บางคนเห็นข่าวคิดว่ายูเครนเนี่ยพังหมดแล้ว รัสเซียยึดได้หมดแล้ว ก็โดยอ้างอิงจากภาพจากคลิปข่าวทำให้เราเนี่ยวาดภาพสงครามยูเครนเนี่ยเป็นแบบนั้น จริงๆแล้วเป็นเฉพาะจุดทางด้านตะวันออกกับทางใต้ของยูเครนส่วนภาคกลางกับภาคตะวันตกไม่มีความเสียหายนะครับ มีบ้างตอนแรกที่รัสเซียเนี่ยยิงขีปนาวุธมา แต่ว่ามันเป็นจุดเล็กๆ เมืองที่ไม่ใช่เขตต่อสู้ก็ใช้ชีวิตในปกติ แต่ว่าเพิ่มความระมัดระวังขึ้น บรรยากาศมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกครับ ไม่ใช่ว่าประเทศยูเครนเนี่ยหยุดชะงักทั้งหมด พังทั้งหมด อพยพไปหมดไม่ใช่นะครับ เหมือนกับประเทศไทย มีปัญหาชายแดนใต้ อันนี้ก็คุยกันไป ส่วนที่อื่นก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าไม่ได้ระมัดระวังเท่ากับยูเครน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าภาพความเสียหายของยูเครนออกมาเยอะ เพราะว่าต้องการสื่อสารกับนานาประเทศ รัสเซียถล่มพังนี่พังจริงนั่นแหละครับ แต่ว่าการสื่อสารนี่มันสำคัญว่าจะให้ออกมาในรูปแบบไหนเพื่ออะไร ส่วนแผนที่แสดงการยึดของรัสเซียว่ายึดได้ถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นแบบคร่าวๆ ไม่ได้ขีดเส้นเป๊ะๆในขนาดนั้น สรุปอยู่ในวงจำกัดกดดันกันไป ปะทะกันไปเฉพาะจุด เบาลงกว่าตอนแรกนี่เยอะ แต่ว่าความรู้สึกการประโคมข่าวเนี่ยก็ต้องประโคมเป็น 2-3 เท่านี่อยู่แล้ว ในขณะที่ต่อสู้กันก็มีการเจรจากันตลอด ทำไมแอดมินมองว่าสงครามยูเครนเนี่ยมันเบาลง ทั้งๆที่ช่องอื่นเนี่ยจะไปสงครามโลกกันแล้ว อันนี้ก็ดูจากการลงพื้นที่ของประธานาธิบดีของยูเครนในแนวหน้านะครับ มันต้องปลอดภัยถึงไปได้แบบนั้น การปะทะนี่เบา เพราะประธานาธิบดีนี่สำคัญมาก จะใช้แค่ความกล้าหาญสุ่ม4สุ่ม5ลงพื้นที่นี่ไม่ได้ ถูกโจมตีขึ้นมามันจะเสียทั้งกระบวน ต่อมาการถอนเรือรบของรัสเซียนะครับ ขยับออกมา มันก็บ่งบอกว่ามีการผ่อนคลายในภาพรวม ต่อมาเรื่องการส่งอาวุธของตะวันตก พวกจรวดหลายลำกล้อง M270 M149 ที่รัสเซียนี่โวยวายนะครับ แต่ว่าส่งมาแค่3ระบบ4ระบบ ถ้าเป็นสงครามใหญ่จริงๆเนี่ยให้ไปเลย100ระบบก็ไม่พอยาไส้ แล้วรัสเซียก็ไม่ต้องมาโวยวาย ส่งมาแค่นี้นี่นะครับ ถ้ารัสเซียคุมเกมได้จริงเนี่ยส่งมาเท่าไหร่ทำลายเท่านั้นจะโวยวายทำไม และถ้ารัสเซียทำลายอาวุธของตะวันตกได้ทั้งหมดตามคำกล่าวอ้าง แล้วอาวุธที่ยูเครนใช้ในตอนนี้มันมาจากไหนล่ะครับ มันมีข่าวที่น่าสนใจที่ออกมานะครับว่ามีการเจรจาโน้มน้าวให้ยูเครนเนี่ยยอมเสียพื้นที่นี้บางส่วน ซึ่งเรื่องนี้มันเริ่มมาจากอดีต CIA คิสซิงเจอร์ซึ่งก็มีบทบาทในการต้านคอมมิวนิสต์ในเอเชียและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องที่น่าสนใจคือคิสซิงเจอร์ในสมัยนั้นนะครับมีการเจรจากับจีน เจรจาอย่างไรไม่รู้จีนนี่ไม่สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศอื่นนี่แบบดื้อๆทำให้พรรคคอมมิวนิสต์นี่สลายตัวหยุดการขยายอิทธิพลทั้งในไทยแล้วก็มาเลเซียแน่นอนว่าการเมืองโลกเนี่ยมันบู๊อย่างเดียวไม่ได้นะครับมีการเจรจาต่อรองอันนี้เป็นเรื่องปกติในกรณีของยูเครนคิสซิงเจอร์อดีต CIA นี่แนะนำให้ยูเครนนี่ยอมเสียดินแดนนี่บางส่วนทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับทำไมอดีต CIA ผู้เชี่ยวชาญถึงคิดแบบนั้นพื้นที่ที่พูดถึงก็น่าจะเป็นไครเมียและก็บางส่วนของดอนบาสกรณีของไครเมียอย่างที่เรารู้โซเวียตแบ่งมาไว้กับยูเครนพอโซเวียตล่มไครเมียก็เป็นประเทศยูเครนแต่ว่าสถานะไครเมียเนี่ยเป็นรัฐปกครองตนเองมีรัฐบาลของตนเองมาตลอดขึ้นชื่อเป็นประเทศยูเครนนี้เท่านั้นพอรัสเซียมาผนวกทำประชามติคนไครเมียก็ลงเสียงไปอยู่กับรัสเซียแล้วแน่นอนว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นของยูเครนแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วไครเมียไม่เคยเป็นของยูเครนและถ้ายูเครนไม่ยอมทำสงครามมันก็จะไม่รู้จักจบสิ้นนอกจากยูเครนต้องรบกับรัสเซียแล้วคนไครเมียเองก็พร้อมสู้กับยูเครนมันก็จะติดหล่มของสงครามนิติศาสตร์ก็ไม่ได้ไครเมียนี่เป็นรัฐปกครองตนเองรัฐศาสตร์ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับคนไครเมียไม่ยอมอยู่ภายใต้ยูเครนนี่อยู่แล้วยิ่งได้แรงหนุนจากรัสเซียมันไม่จบนั่นคือสิ่งที่คิสซิงเจอร์แนะนำให้ยูเครนนี่พิจารณา ในส่วนของลูฮันสก์และก็โดเนตสก์สถานะนี้คล้ายกับรัฐไครเมียนะครับแต่ว่าพื้นที่ของคนรัสเซียไม่ใช่ทั้งหมดของแคว้นมีแค่บางส่วนเท่านั้นและส่วนของคนรัสเซียก็มีรัฐบาลท้องถิ่นนี้ปกครองอยู่แล้วรัฐบาลของยูเครนไม่ได้ปกครองในส่วนนั้นความจริงที่ผ่านมานะครับรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยพยายามเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงในสภาของยูเครนแต่ว่ายูเครนไม่ได้ให้สิทธิ์อะไรมากนักก็อยู่กันเองบริหารกันเองที่อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจก็เลยมีการตั้งกองกำลังนี้ขึ้นมาสู้ขอแยกตัวก็สู้กันมานานกับรัฐบาลของยูเครนนะครับมีการทำข้อตกลงหยุดยิงเจรจาเยอะแยะมากมายนั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น ในส่วนของดอนบาสในส่วนนี้ก็เหมือนกับไครเมียมันไม่จบเพราะว่านิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์ของยูเครนนี้เข้าไปไม่ถึงปกครองไม่ได้อยู่แล้วในทางปฏิบัติ CIA แนะนำให้ยอมในส่วนนี้นะครับจริงๆมันมี2ส่วนนี้เท่านั้นที่เป็นปัญหาลำพังตัวของยูเครนเองไม่สามารถจัดการได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่รัสเซียทำคือประกาศรับรองทั้งแคว้นลูฮันสก์และก็โดเนตสก์อันนี้หมายถึงว่าออกนอกพื้นที่ยังไม่พอแล้วครับยังส่งกำลังเนี่ยบุกรุกยูเครนเลอะเทอะจะยึดกรุงเคียฟอีกจะเอาตรงนั้นตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกมากมายใช้กำลังอย่างป่าเถื่อนอันนี้รัสเซียผิดเกิดการปะทะสูญเสียมากมายทั้งสองฝ่ายมัน go so big มันไปกันใหญ่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยตัดสินใจพลาดคิดง่ายเกินไป แม้ว่ารัสเซียจะตัดสินใจถอยแล้วก็มาเริ่มที่ดอนบาสแต่ว่าเคอร์ซอนรัสเซียไม่ถอยกอดไว้แน่นเอาไปต่อรองอีกมันก็เจรจากันยากมันเกินไปรัสเซียกะจะวัดใจแต่ว่ายูเครนได้อาวุธเพิ่มพร้อมสู้โดยเฉพาะเคอร์ซอนและก็ดอนบาสที่รัสเซียนี่รุกขึ้นไปถ้ารัสเซียถอยมาจุดเดิมจะคุยกันง่ายขึ้นแต่มันก็ยากเพราะว่าต้นทุนนี้มันสูงไปแล้วนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างก็คือฝรั่งเศสออกมาแนะนำว่าต้องหาทางลงให้กับทุกฝ่ายสอดคล้องกับ CIA ฝรั่งเศสนี่โดนสวดยับไปแล้วนะครับเราลองทำความเข้าใจกับฝรั่งเศสหน่อยสมาชิกถาวร5ชาติก็จะมีสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็จีนสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนี่หนุนยูเครนรัสเซียกับจีนก็ออกันนะครับฝรั่งเศสจำเป็นต้องเป็นกลางเพื่อที่จะเป็นคนคุยประสานไม่งั้นจะคุยเจรจากันยากและฝรั่งเศสเป็นคนที่ได้คุยกับรัสเซียนี่มากสุดรู้เรื่องราวของรัสเซียมากสุดฝรั่งเศสแนะนำนะครับให้หาทางลงให้กับปูตินแบบไม่ให้อับอายอย่างมีเกียรติจะนำไปสู่การเจรจายุติสงครามได้ความหมายก็คือตอนนี้เนี่ยรัสเซียลงไม่ได้เพราะว่าลงแล้วเจ็บก็เลยกัดฟันนี่สู้ต่อมันก็จะยืดเยื้อส่งผลในวงกว้างและถ้ายูเครนจะสู้ต่อจะใช้งบประมาณนี้อีกมากมายงบก็มาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็เนโต้นั่นแหละครับและถ้ายูเครนชนะเนี่ยมันก็จะไปซ้ำรอยเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่1ก็คือสนธิสัญญาแวร์ซายรัสเซียต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามก็คือชดใช้ค่าเสียหายนี่มหาศาลแต่ก่อนก็ฝรั่งเศสกับอังกฤษนี่แหละครับทำสัญญาแวร์ซายกับเยอรมันจนเยอรมันเนี่ยไม่มีเงินจ่ายเกิดความแค้นจนสะสมกำลังก่อสงครามโลกครั้งที่2และนั่นก็คือบทเรียนในมุมมองของฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าในสงครามโลกครั้งที่2เสียหายหนักกว่าเดิมฝรั่งเศสอยากหาทางลงสวยๆให้กับทุกฝ่ายในมุมมองของฝรั่งเศสอันนี้แอดมินเข้าใจนะครับแน่นอนว่ายูเครนกับสปอนเซอร์อยากได้เปรียบเรื่องกำลังบีบให้รัสเซียนี่มาเจรจาถ้าเจรจาตอนนี้กลัวเสียเปรียบเพราะรัสเซียยังยึดพื้นที่ได้เยอะอยู่อันนี้แอดมินก็เข้าใจนะครับก็คงต้องยันกันไปสักพักแอดมินก็ยังไม่เข้าข้างรัสเซียนะครับแต่ว่าแอดมินก็คิดเหมือนเดิมว่าไม่มีใครเนี่ยชนะ 100% บางทีถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องถอยออกมาแล้วเราจะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ